สวัสดีเจ้า เจปงนะเจ้า กาดคนรักต้นไม้พะเยาเจ้า เจปงได้จัดการนี่ขึ้นมานะเจ้าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วเฮาผ่านครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 มาเดินทางมาจนถึงครั้งที่ 3 ในรอบนี้นะเจ้าเดือนพฤศจิกายน แล้วเราจะจัดรอบหน้ารอบที่ 4 วันที่ 12 เดือน 12 นะเจ้า สิ่งที่เฮามาจัดการรวมตัวกับจัดการขึ้นมาได้เนี่ยเจ้าก็เนื่องด้วยว่าหมู่เฮาอ่ะเป็นคนรักต้นไม้โควิดอ่ะมันทำให้หมู่เฮาห่างกันไปหมดเลย และตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วหมู่เฮาก็ได้รับวัคซีนกันหมดแล้วเนาะเจ้า ดังนั้นเฮาก็เลยมารวมตัวคนรักต้นไม้ แล้วก็จัดการนี่ขึ้นมา ก็จะเป็น 2 กลุ่มนะเจ้ากลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มสถานผู้ประกอบการบน ถนนราชวงศ์ มีอยู่ 4 บ้านเนาะเจ้าที่เฮามารวมกัน แล้วก็มีแหมกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มต้นไม้ไม้ด่าง ไม้สวยงามของมอพะเยาที่เป็นการรวมกลุ่มของบุคลากร ที่ปลูกต้นไม้ที่ฮักต้นไม้ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านการปลูกต้นไม้เช่นอาจารย์คณะเกษตรหลายๆคนเนี่ยเจ้ามารวมตัวกัน พอเขามารวมตัวกันเขาก็เลยว่าเฮามาจัดการกันดีกว่า เพื่อที่เขาจะได้พบปะแลกเปลี่ยน แล้วก็เงินรายได้จากการจัดการนั่นเขาก็มอบกับคือกับชุมชน 3 ชุมชนที่อยู่ เกี่ยวข้องกับถนนราชวงศ์นี่ ก็จะมีวัดชัยอาวาสชุมชนวัดชัยอาวาสชุมชนวัดหลวงราชสันฐาน แล้วก็
เราเริ่มแบบโยนไม้กันแล้วนะคะ
ชุมชนวัดศรีอุโมงค์คำนะเจ้า
มาพบกับช่วงที่สอง
ซึ่งวันนี้ก็จะมี
นะคะตอนนี้คนเยอะมากนะคะ
การมอบเพื่อมอบเงินจากการจัดการให้กับ
คุณแม่คะ คุณพี่คะคุณลุงคะคุณน้าคะ
รองนายกเทศมนตรีวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเจ้า
นะคะใครที่บอกว่า แมสใส่มานานมากนะคะ
แล้วก็ หมู่เฮาก็ยืนยันที่เฮาจะ
มา ฟรีตรงนี้ได้เลย
จัดบนถนนนี่ต่อไป
ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะเขาให้มา1
สังเกตเจ้า
ล้านกล่อง
ปอก้าแมก้าเป็นผู้ประกอบการต้นไม้รายเล็กที่มีความฮักต้นไม้
นะคะตอนนี้ฟรีนะคะฟรีได้เลยมาเอาตรงนี้นะคะมาเอาตรงนี้ได้เลย
เมื่อปลูกต้นไม้ที่บ้านแล้วเขาก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนส่งต่อแบ่งปัน
มาเอาที่ได้เอกได้เลยค่ะมาเลยค่ะมาเลย
บางคนบ่ได้ส่งกันเป็นตัวเงินนะเจ้า แต่บางคนอ่ะ
ฟรีค่ะตอนนี้
ส่งกันด้วยกันเอาไม้มาแลกเปลี่ยนกัน
สวัสดีค่ะ
เจ้า พอทุกคน
สวัสดีค่ะ
ได้เอาไม้มาแลกเปลี่ยนกัน
เหมือนใครเอ่ยเหมือนแม่มาก สบายดีไหม
หรือว่ามีการ เรียกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจดีกว่าเนาะเจ้าทำให้ทุกคนได้กล้าได้ขาย แล้วก็สถานประกอบการบนถนนราชวงศ์มีร้านน้ำเงี้ยวอยู่ 3 ตี เช่นร้านน้ำเงี้ยวประบุตรเป็นต้นก็ได้ขาย
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ของดีในวันนี้ตัวยนั่นนะเจ้าเขาก็เลย
เต้าอายุกี่ขวบคะ
นอกจากเขาจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพะเยาหลังจากที่เขาทนทุกข์ทรมานกับโควิดมาเมินแล้วเนาะเจ้าเขาก็ยังเป็นการ
คุณพี่ชื่ออะไร โตสิงโตอายุกี่ขวบ
กระตุ้นให้หมู่เฮา ได้ทำในสิ่งที่รักร่วมกัน
ตอนนี้อยู่ชั้นอะไร
อย่างหมู่เฮารักต้นไม้เฮาก็จะ
ป .1ไปแล้วนะคะไปแล้ว
ช่วยกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันในกลุ่มวงหมู่รักต้นไม้อย่างวันนี้ก็มีการเสวนาเรื่องคนฮักต้นไม้จากอาจารย์คณะเกษตรม.
กี่ปีหรออยู่เมืองอะไร
พะเยาเป็นการแลกเปลี่ยน
ตอนนี้แม่ช็อปไปแล้วกี่ต้นนะคะคุณแม่ช็อปหรือยัง
แบ่งปัน แล้วก็ส่งต่อความรู้
คุณพี่ตั๊ก
แล้วก็ทำให้หมู่เฮาเรียกว่าเพาะต้นไม้ทำให้เราใกล้ชิดกันในการนี้เจ้า
ช็อปไปแล้วนะ สิงโตเก่งสิงโตมีพื้นฐานในการทรงตัวได้ดีมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ เจ้า เจ้า กาดคราวหน้านะเจ้า เฮาจะจัดในวันที่ 12 ธันวาคม บนถนนเส้นนี้นะเจ้า ถนนราชวงศ์ ถ้าใครนึกบ่ออกให้นึกถึง BM เก่าเนาะเจ้า
เก่งมาก
ให้นึกถึง BM เก่า เฮาจะมาปะกันบนถนนเส้นนี้เวลา
ตอนนี้ เริ่มจะร้อนแล้ว
8 โมงไปจนถึงเตี้ยง
การปักตะไคร้เริ่มจะไม่ได้ผล
เนาะเจ้า แล้วเฮาก็จะพบกัน
นะคะ
ประมาณ 200 ร้าน
แต่ก็ยังดีกว่านะคะยังดีกว่าฝนตก
บนถนนนี่ บ่ต้องห่วงเรื่องโควิดเนาะเจ้าเฮามีมาตรการป้องกันทุกคนจะต้องใส่แมส
แดดเยอะกว่านี้นะคะ ตอนนี้สามารถที่จะ เยี่ยมชมหรือจะซื้อได้เลยนะคะ
ทุกคนจะมีการคัดกรองจากแม่ๆ
แต่ละร้านต้องบอกว่าเมื่อกี้ไปร้านนะคะอาจารย์เค้นแบบนู่นเลยแต่ละร้านก็
อสม. ทั้งตรวจวัดไข้แล้วก็สแกน แล้วก็เฮามีการสำรวจว่า
โอ้โหมีแบบ
ป้อก๊าแม่ก๊าได้ฮับวัคซีนแล้วหรือยัง
ต้นไม้ที่เด่นๆแล้วก็ราคาเขาลดได้อีก
มีภูมิคุ้มกันแล้วหรือยังซึ่งเป็นโครงการที่ร่วมกันระหว่างเทศบาลแล้วก็หอการค้าจังหวัดพะเยา
ราคาก็ลดได้อีกกับป้าย
ซึ่งเฮาก็ได้ร่วมกันในเรื่องนี้
นะคะดังนั้นเข้าไปถามก่อน
จับมือประสานกันในเรื่องนี้เนาะเจ้า ดังนั้นทุกคนมีภูมิเจ้า
ใช่ต่อรองได้เลยนะคะ
ดังนั้นบ่ต้องห่วงเรื่องอื่นเลยแล้วก็ในปีหน้า
บางร้านก็ลดเยอะมากๆเมื่อกี้ไปกับพี่ลูกโป่งก็
เฮาก็จะจัดเดือนละครั้งเหมือนเดิมเนาะเจ้าแต่ปีหน้าเฮายังบ่ได้แพลนวันเตื้อแต่ก็น่าจะเป็น
ซื้อมาประมาณ2 ต้น นะคะ ซื้อมาแล้ว หรือสิงโต
ประมาณอาทิตย์ที่ 2 ของทุกเดือนเนาะเจ้า
อาจารย์เคลองเล่นไหมคะด้านนู้น
วันอาทิตย์ที่ 2 ของทุกเดือน
ไม่ได้
ถ้าอย่างไรแล้วสามารถติดตามได้ตางสื่อต่างๆของจังหวัดพะเยาเนาะเจ้า แต่ว่าวันนี้เจ๊โป่งกาดคนฮักต้นไม้
นางเอกพอแล้วแหละมาอยู่กับนางเอกดีกว่านะ
ก็ขอขอบคุณทุกท่าน
ได้ไหมของแถมฟรีไหม
เจ้าสวัสดีค่ะ